ขบวน 557 มาแล้วนะครับ ก็ มาเวลาของ 133 นะวันนี้ พอดีวันนี้ 133 ช้าอยู่ 30 นาทีนะ <laughs> แต่ 133 ก็ตามหลัง 557 มานะ ก็ออกบ้านหันมาแล้วนะตอนนี้ เจอนี่ ผ่านบ้านแฮด 04:52 นะ 557 นะ ก็ QSY 5239 นะทำขบวน 557 วันนี้นะครับ ก่อนนานๆจะได้ถ่ายนะ 557 นะ <laughs> ส่วนมากก็มาดึกนะฮะ กลับก็กลับดึกนะฮะ 57 558